ท่านใดมีค่าไตอยู่ในช่วง 10 กว่าๆนะคะ ข้อที่ 1 ให้เช็คเรื่องบวมก่อนนะ ให้เช็คเรื่องบวมก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณเอง ญาติพี่น้องหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีอาการบวมหรือเปล่า ถ้ามีอาการบวมบวมมากนะคะ จนถึงขั้นหายใจไม่ออกน้ำท่วมปอด แบบนี้อาจจะมีโอกาสต้องฟอกฉุกเฉินนะ เพราะว่าคุณหมอจะ save ร่างกายเรานะคะ คือเขาจะ ดูแลร่างกายเราก่อนว่าเราอะร่างกายเราไหวไหม เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราน้ำท่วมปอดก็จะทำให้ใช้ชีวิตลำบากแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นถ้าใครมีอาการบวมจนถึงหายใจไม่ออกน้ำท่วมปอด แล้วคุณหมออาจจะต้องให้ฟอกฉุกเฉินที่คอนะคะ ที่คอ ถ้าฟอกฉุกเฉินที่คอเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็จะได้ฟอกอยู่ระยะหนึ่งแล้วแต่ความแข็งแรงและการฟื้นตัวของผู้ป่วย หมายความว่าถ้าคุณฟอกฉุกเฉินที่คอนะคะ แล้วคุณดูแลดี คุณอาจจะฟอกฉุกเฉินตามชื่อค่ะ ฟอกฉุกเฉินอยู่ประมาณสัก 3 เดือน 6 เดือน แต่ถ้าเกิดคุณดูแลไม่ดีนะคะ หรือว่าไม่ใส่ใจเรื่องอาหารหรือใช้ชีวิตตามปกติเกินไปนะคะ ไม่ดูแลเรื่องอาหารหรือว่าไม่ทานอาหารดีๆ ก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อนะคะ หรือจะต้องฟอกต่อเนื่องไปเป็นปีๆเลยก็เป็นไปได้นะคะสำหรับบางเคส แต่เคสที่ลินเจอส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเขาเริ่มฟอกฉุกเฉินเนี่ย มันจะมีอุปกรณ์อะไรหลายอย่างที่จะต้องฟอกอะนะคะ ดังนั้นเนี่ย ส่วนมากจะฟอกบริเวณคอ แต่มันจะเป็นการฟอกแบบชั่วคราวนะคะ เหมือนที่เขาพูดก็คือฟอกฉุกเฉิน บางคนหมออาจจะบอกว่ากี่ครั้งหรือกี่เดือนนะคะ แล้วแต่ ดังนั้นถ้าคนที่มีอาการบวมอาจจะต้องรู้ข้อมูลตรงจุดนี้ไว้นิดนึงนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการฟอกฉุกเฉิน แล้ววันหนึ่งถ้าคุณตัดสินใจ ถ้าคุณจะต้องไปถึงจุดนั้น แล้วคุณจะต้องทำการตัดสินใจเนี่ย รินก็บอกเลยว่า แนะนำให้ฟอกฉุกเฉินนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเรายังยื้อไปอีกเนี่ย มันจะเกิดอาการน้ำท่วมปอด แล้วก็อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะคะ ตรงนี้อาจจะแนะนำไว้แบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าจะต้องตัดสินใจ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ